ดูกระรอกน้อยตัวนั้นนะครับ ที่อยู่ นั่งอยู่ในกิ่งไม้นะครับเนาะเป็นลูกเจ้าตัวเล็กนะครับ นะเจ้าตัวเล็กก็วิ่งอยู่ข้างบนนะครับเนาะ เจ้าตัวเล็กก็มีลูกน้อยนะครับ เมื่อ2-3 วันก่อนนะ ก็จะค่ำไปหน่อยนะครับเนาะ ผมเห็น มี2ตัวนะครับเนาะ มี2ตัว ไม่รู้ตัวหนึ่งไปอยู่ไหนนะครับเนาะ เจ้าตัวเล็กก็จะมีลูกแฝดนะ โน่นเจ้าตัวเล็กอยู่ข้างบนโน่นนะครับโน่นโน่นโน่น วิ่งอยู่ข้างบน ตัวเล็กเขา แอบมีน้องนะครับเนาะ กำลังน่ารักนะครับลูกเจ้าตัวเล็ก พยายามมองหาอีกตัวนะครับเนาะ แต่ก็ยังไม่เจอเนาะอีกตัวนะครับ เห็นแล้วนะครับอีกตัวนั่นไง อีกตัวอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ <laughs> น่ารักมากเลย เป็นลูกเจ้าตัวเล็ก ดูกำลังซนมากนะครับเนาะ กำลังซน ตัวเล็กออกลูกมาทีละ2ตัวนะครับเนาะ น่ารักมากเลย นะวิ่งไปวิ่งมาเนาะ จนลูกเขาโตนะครับเขาถึงจะพามาเนาะ น่ารักมาก นั่นอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ โอ้น่ารักมากเลยเจ้าตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กก็อยู่ข้างบนนะครับเนาะ ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ ตรงต้นกามปู น่ารักมากเจ้าตัวเล็ก มิน่าละเขาถึงเดี๋ยวเที่ยวไปกินมะม่วงเดี๋ยวเที่ยวไปกินมะม่วงนะครับ เขาเลี้ยงลูกทั้ง2ตัว เนี่ยตัวนี้ซนนะครับเนี่ยตัวนี้ซนมากเนี่ย จนเขาโต นะครับ ตัวเล็กถึงพามาเนาะพาลูกมา น่ารักมาก เขาหากินลูกกลางนะครับเนาะลูกกลางด่างกำลังสุก น่ารักมาก ตรงนี้ก็เป็นรังของเขานะครับ กระรอกอีกตัวก็เฝ้ารังอยู่ ลูกกระรอกตัวเล็กๆ รังของเขาก็จะอยู่ตรงต้นคูนเนาะนะครับ น่ารักมากเลยเห็นไหม เข้ารังไปแล้ว ตอนนี้กระรอกน้อยเข้ารังกันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เจ้าตัวเล็กเนาะยัง อยู่ตรงนี้เนาะ ก็คงจะค่ำนะครับเจ้าตัวเล็ก ถึงจะเข้ารังเนาะกับลูก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ